ไปเอาตู้ลำโพงมากกับ
เปิดได้ปะมาครับผม
เสียงกลางตัวนี้ว่าเสียงกลาง
นี่ครับ
แม่นครับ
ทีมงานทีมงานครับ
ทีมงานเดี๋ยวโฆษณาทีมงานหน่อยนะ
ทีมงานถนอมซาว
เดี๋ยวมงย้อนยุค
ลำวงย้อนยุคเนี่ย
อืมอำเภอนาคู
มีเบอร์โทรด้วยครับเนี่ย
อืมติดต่อได้เด้อ
โอ้
โอ้เฮ็ดดีจะบักสังก็มา
แน่นอน
อืม
โอ้เจ๋วเจ๋วเลย
นี่เบิ่งนี่ครับ ผมเสียงกลาง
อ่าผม นี่บ่
แม่นครับ
อ๋อตัวตัวเสียงกลาง
สี่ใบแม่น
อ่าสู้เจ้าบาทแล้วครับนี่
เสียงกลาง ใบละสี่พันหาครับ
สี่พันหา
แมนครับ
ตู้เป้าบ่โอ้
ตู้เป่า
แม่น
ตู้เป้าไปสี่พันหาคือโอ้ผมนึกว่ามันพร้อมดอกมันจักบาทวะ
ห่วยพร้อมดอกสิตกอยู่ประมาณสองหมื่นเอ็ด
สองหมื่นกว่า
นะครับ
ในอันครับ
พร้อมดอกกัน
แมนครับ
ตู้เดียวนะ
แม่น
แมนครับต่อตู้
อ่า เออ
เฮ็ดไปแล้วสองใบครับก็เลย อ่าเฮ็ดอีกมันคักก็เลยอันนั้นครับก็เลย
ครับ
เอามาลองอีก
มันใส่ดอกได้ตู้ละสองดอกครับสามดอกครับ
สามครับในอัน
เอาสามดอก
สาม
สามดอกแหลมสองดอก
แหลมสองดอก
โอ้งามจังเลยเนาะ
ฮึม
คนดังเมืองศรีตลาด.